แอฟ ทักษอร เผยความประทับใจน้องปีใหม่รอแม่ทำงานทำอะไรบ้าง ภายหลังรับบทบาทเป็นพิธีกรหน้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแอฟ ทักษอร แทนม้าอรนภาในรายการ 3 แซ่บ มีพิธีกรร่วมชมพู่อารยาและกะละแมพัชรศรีซึ่งได้รับกระแสตอบรับดีต่างพากันชมในความสามารถของแม่แอฟเมื่ออยู่ในบทบาทพิธีกร การวางตัวที่ดีแถมยังได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวของแม่แอฟที่แม่แอฟไม่เคยได้ทำหรือบางชุดที่ไม่เคยใส่ และล่าสุดคุณแม่แอฟได้โพสต์ภาพประทับใจในตัวลูกสาวน้องปีใหม่เมื่อติดตามมาทำงานกับคุณแม่แถมยังช่วยงานพี่ๆอีกด้วยโดยระบุข้อความว่าเด็กดีขอมาดูแม่ทำงานดูแม่ไม่คลาดสายตาติดขอบเวที เขียนคิวและนั่งสเก็ตรูปแม่ขอบคุณนะคะลูกน้อย แฮชแท็ก สามแซ่บ เรียกว่าทำให้คุณแม่แอฟภูมิใจสุดๆเลยล่ะค่ะ เป็นแม่ลูกที่น่ารักทั้งคู่เลย ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ